โอ้มาเรามาเถิดพวกเราอย่ามัวนั่งเศร้าร้าวร้อนสวงใน มาเรามาเถิดทุกคนเรามาปลดหนี้สินที่รำคาญใจ มาเรามาเถิดวันนี้ลงทุนเพิ่มค่าเพื่อให้มีกำไร เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล
ปัจจุบันนี้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะก็คือมีคนอายุเกิน 60 ปีเนี่ยมากกว่า 10% แล้วนะคะและอีกไม่กี่ปีก็จะมากกว่า 20% ของประชากรแล้วนั่นก็หมายความว่าเราจะเป็นสังคมที่มีคนเกษียณเยอะมากขึ้นค่ะใครๆก็อยากจะใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะคะไม่ใช่แค่สุขภาพแข็งแรงสุขภาพใจดีแต่ก็รวมถึงสุขภาพการเงินด้วยนะคะคำถามก็คือแล้วเราจะทำอย่างไรวันนี้เรามีต้นแบบคนหนึ่งนะคะที่เขาสามารถเกษียณอย่างมีความสุขได้สุขกายสุขใจด้วยแต่ว่าเขาจะทำได้ในรูปแบบไหนคำแนะนำนี้ไม่ใช่สำหรับใครที่เกษียณเท่านั้นแต่คนรุ่นใหม่ก็ควรจะฟังด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าเกษียณนะคะหลายคนบอกว่าอุ๊ยอีกหลายปีทีเดียวกว่าจะถึงวันที่เราต้องเกษียณอายุนะคะแต่อยากบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องของเกษียณต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการเงินค่ะวันนี้เราเลยชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับท่านหนึ่งที่เกษียณอายุแล้วนะคะแต่เป็นเกษียณอายุการทำงานแต่ยังไม่เกษียณการใช้ชีวิตนะคะจะน่าสนใจแค่ไหนมาพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณวิรัตน์สมัครพงศ์หรือว่าครูรัตน์เกษียณสุขนั่นเองสวัสดีค่ะครูรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์นครับ
ก่อนอื่นหลายคนบอกว่าบางคนคุ้นหน้าคุ้นตาครูรัตน์อยู่บ้างนะคะถ้าได้ติดตามในโลกออนไลน์แต่บางคนบอกไม่รู้จักค่ะอยากให้ครูรัตน์แนะนำหน่อยนะคะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็ทำไมเราถึงใช้ชื่อของเราว่าเป็นครูรัตน์เกษียณสุขคะ
ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเจ้าของแฟนเพจเกษียณแล้วทำอะไรดีวะ
อือหือ
แล้วก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์ครูรัต .com
ค่ะ ทำไมเราถึงมาเน้นกลุ่มคนวัยเกษียณล่ะคะ
เหตุที่เน้นกลุ่มคนวัยเกษียณเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยได้เข้าสู่สังคมผู้เป็นผู้สูงอายุแล้ว
ค่ะ
นั่นหมายความว่ามีคนอายุ เกิน 60 คนเนี่ย 14% ขึ้นไปตอนนี้เรามีประมาณใช่
เกิน 60 ปี ค่ะ
เรามีประมาณ 9 ล้านคน
อืม
คนกลุ่มนี้แล้วคนกลุ่มนี้เขามี
อือหือ
mindset หรือมีความคิดว่าเมื่อครบ 60 แล้วเนี่ยเขาต้องพักผ่อน
อ่าฮะแล้วคุณรัฐเองเป็นแบบนั้นไหมคะ
เคยเป็นครับ
<laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเกษียณแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่เฉยๆก็ได้
ครับ คืออย่างผมเนี่ยตอนนี้ผม 67 แล้ว
ค่ะ
นะครับน้องเฟิร์นก็คือว่า
ยังดูแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่ใกล้ 70 แล้ว ก็คือหมายความว่าพออายุครบ 60 ปั๊บเนี่ยสมองมันโปรแกรมว่าผมต้องพักผ่อนเนี่ยคือผมต้องเกษียณน่ะ
อ่า อืม
แล้วก็ผมก็มาปลูกต้นไม้อยู่รอบบ้านเห็นไหมครับรอบบ้านเพราะใครๆก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือเกษียณแล้วพักผ่อนอยากปลูกต้นไม้
อ่าใช่เป็นสิ่งที่ทุกคนทำกัน
<laughs> อยาก ทำสวนอ่านหนังสือไปเที่ยวสังสรรค์อะไรเงี้ยพอทำไปได้3
ค่ะ
ปีชีวิตมันเบื่อครับ
อือหือเพราะว่าจำเจทำในสิ่งเดิมๆใช่ไหมคะ
คือมัน เราอยากจะมีชีวิตที่มีคุณค่ามากกว่านั้นนะว่าชีวิตได้เกษียณแล้วอย่างนี้หรือว่าเกษียณแล้วมีความสุขก็คือเปิดเทียบพอมาถึงจุดนั้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ
อื ม ค่ะ อ่าฮะ
อะไรทำนองนี้
แล้วเราทำยังไงคะปฏิวัติตัวเองยังไง
หลัง จากนั้นก็เริ่มแสวงหาตัวเอง
อืม
นะ ก็คือจริงๆก็อ่านหนังสือมาเยอะแล้วหลังไปเข้าคอร์สอบรม มีคอร์สอารมณ์ดีๆก็คือไปเข้าคอร์สเมืองไทยบ้างต่างประเทศบ้างอ่านหนังสือบ้างเนี่ยจนกระทั่งว่าไปเจอคนคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็ที่คุณบัณฑิต อึ้งรังสีนะแล้วได้ฟัง
อืม
หนังสือเสียงท่านเนี่ยหาตัวเองให้เจอเขามาเปิดฟังฟังฟังจนกระทั่งว่าเฮ้ยหาตัวเองเจอว่ะ
ค่ะ อืมในวัย60กว่า
ในวัยคือหามา3ปีนะพักผ่อนอยู่3ปีหามา3ปีจนอายุ66แล้วเมื่อปีที่แล้วนี่เองค้นเจอว่าเฮ้ยความสุขที่แท้จริงของชีวิตเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อ่าฮะ
และเราเป็นใครเรามีของดีอะไรนะ
อืม ก่อนที่จะบอกว่าเราเจออะไรในชีวิตนะคะอยากให้ครูลาเล่าให้ฟังว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยแหละคือความสุขของเราเราวัดจากอะไรบ้างคะ
คือความสุขเนี่ยแน่นอนนะมันมี 2-3 เรื่องเนาะก็คือ1สุขภาพดี
ค่ะ
2ความสัมพันธ์ที่ดี
อ่า
3คือไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายนะมีเงินแต่ที่สำคัญนะคือในหัวใจเราอะเราได้รับการเติมเต็ม
อืม ค่ะ อืม
หัวใจมันสุขมาจากภายในอะ พอสุขมาจากภายในปั๊บอย่างอื่นข้างนอกเนี่ยมันลืมไปเลยอะบางทีว่าเรามีเงินเท่าไหร่มีสุขภาพเป็นยังไงอะไรต่างๆเป็นเรื่องเล็กไปเลยความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวก็ดีนะเหมือนกับว่า
อ่าฮะ เป็นเรื่องเล็กไปเลย อืม
ถ้าเราค้นพบว่า เรามีความสุขคนเดียวเนี่ยคนรอบข้างเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยเพราะเห็นเรามีความสุข
แล้วอะไรทำให้ครูรัฐมีความสุขหัวใจพองโตแล้วก็เป็นความฝันที่ถูกเติมเต็มล่ะคะ
ค้นพบว่าตัวเองชอบเป็นครู
อืม
และก็ชอบสอนคนและสร้างคน
ค่ะ
และเป็นคนรักการเรียนรู้บังเอิญในช่วงนี้มันก็จะมีสื่อบนโลกออนไลน์เนาะที่เขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook ก็ดี LINE ก็ดีนะหรือแม้กระทั่ง YouTube หรือแม้กระทั่ง Instagram เนี่ย เราก็อยากจะสื่อตัวตนของเราเนี่ย ผ่านสื่อพวกนี้
อืมฮึ
นะครับหรือแม้กระทั่งสื่อทีวี
ค่ะ
นะครับเพื่อถ่ายทอดแนวความคิดให้คนไทยค้นพบตัวเองและมีความสุขเหมือนที่ผมมีในเวลานี้ครับ
คือนอกจากเราหาตัวเองเจอแล้วเราก็อยากให้คนอื่นหาตัวเองเจอ
ใช่ครับ
ให้หัวใจพองโตแล้วก็มีความสุขเหมือนที่เราเป็นแล้วแต่จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นคนเกษียณแล้วหรือคนทั่วไปอายุเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับผมไปอบรมหลักสูตรหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยน passion to money
ค่ะ
คนครึ่งห้องเนี่ยหา passion ของตัวเองไม่เจอ
อืม
เฮ้ยตกลงเรามี passion ในเรื่องอะไรหรือกับอะไรหรือรักที่จะทำสิ่งอะไรเพราะว่าสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ยังเป็นการทำตามหน้าที่
กับอะไรอ่าฮะ อืม
ทำเพราะว่า เฮ้ยเจ้านายเขาว่าอย่างนี้หรือทำสิ่งนี้หรืองานอันนี้แต่มันไม่ได้เติมเต็มในหัวใจอ่ะ
ค่ะ อืมฮึ
ฉะนั้นเนี่ยการหาตัวเองให้เจอหรือหา passion ตัวเองให้เจอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะทำยังไงบ้างอะคะ
ทำยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ก็คือปกติแล้วเรามีหัวใจ
อ่าฮะ
คำว่าหัวใจในที่นี้มันตรงกับภาษาอังกฤษว่า heart หรือว่าอารมณ์
อ่า
นะเวลาเราสุขหรือทุกข์เนี่ยก็คืออารมณ์
ใช่ค่ะ
ถ้าเราอยู่ใน moment ที่เรามีความสุขเนี่ยรู้สึกเต็มๆในจิตใจอ่ะอันนั้นแหละใช่
อืม
ฉะนั้นหัวใจของเราหรืออารมณ์ของเราเนี่ยมันเป็น GPS แต่ต้องทำเรื่องที่ถูกต้องเลยนะ
<laughs> อ่าถูกต้องค่ะ
เพราะหลายครั้งที่เราทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องเรารู้สึกสะใจในอารมณ์แต่กลับไปถึงบ้านที่ว่าเฮ้ยกูไม่ควรทำไปเลยว่ะ
<laughs> ไม่รู้สึกผิด
<laughs> รู้สึกผิดคือไม่ได้คือเกิดความรู้สึก
อ่า
guilty ในใจ
อืมไม่ได้แบบนั้น
ไม่ได้
ไม่ถูกต้อง
นั้นความสุขเนี่ยเกิดจากการเราทำสิ่งที่ดีงาม มีคุณค่าต่อตัวเองคนรอบข้างและผู้อื่น
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันคงมีหลายอย่างนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยถูกสร้างมาไม่เหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าท่านมีความสุขตรงไหน
ไม่เหมือนกันอืมฮึ
แต่ท่านต้องหาให้เจอสตีฟ
ค่ะ
จ็อบส์บอกว่าต้องหานะ หาไม่เจออย่าหยุดหา
อืมใช่ค่ะสำคัญคือใช้ใจตัดสินนะคะบางทีหัวใจสำคัญกว่าสมองด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
นั่นคือเรื่องของจิตใจที่ทำให้เราเติมเต็มชีวิตให้มีความสุขแต่ว่าสิ่งหนึ่ง
ครับ
ที่ครูรัฐเองก็บอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะว่าเวลาเกษียณออกมาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องเงินเหมือนกันว่าเอ๊ะเรากังวลค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนได้เตรียมพร้อมก่อนที่จะเกษียณไว้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ เรื่องการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญมากเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าคนเนี่ยวิตกกังวล แต่ผมเนี่ยผมมี mindset เนื่องจากผมเป็นคริสเตียนเนี่ยในคัมภีร์สอนว่าอย่าวิตกกังวลว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่ม
ค่ะ
แต่ในทำนองเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวเองอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถผมก็เคยเจ๊งมาก่อนตอนปี 40 นะชีวิตแบบวูบเลยช่วงที่มีหนี้สินมากเนี่ยครอบครัวแตกแยก
อือฮึ ค่ะ อืม
ความรู้สึกแบบไม่ดีเลยทั้งกับตัวเองและคนรอบข้างอะไรทำนองนี้หลังจากที่ได้ค้นพบว่าอ๋อทุกอย่างมันแก้ไขได้
อือฮึ อืม
อยู่ที่การเตรียมตัวล่วงหน้า
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการมีเงินให้เพียงพอ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยเตรียมความคิดก่อนก็คือ mindset ในหัว ว่าเราทุกคนเนี่ยไปได้แน่นอน
อืม
อย่าวิตกกังวลเกิน เพราะถ้าวิตกกังวลเกินมันเหมือนกับว่าเรายืมเงินมาเนี่ย
ค่ะ
เงินต้นยังไม่ได้เลยจ่ายดอกไปแล้ว
อา คือให้ความกังวลมันมีอิทธิพลเหนือเราไม่ดี
ใช่ครับก็คือเบื้องต้นลดความกังวล
อือฮึ
ในทางความคิดก่อนแล้วหลังจากนั้นหาหนทางตามบริบทชีวิตของตัวเอง
ค่ะ อืม
ถ้าท่านเป็นพนักงานเงินเดือน
ค่ะ
ท่านก็ต้องแบ่งสรรค่าใช้จ่าย
มาเก็บออม
มาเก็บออม ลงทุนให้เงินทำงานแทน
อือฮึ
หรือ ช่วยเหลือครอบครัว อะไรทำนองนี้เพื่อเป็นการสร้างความเป็นปึกแผ่นในครอบครัวหรือมีความรับผิดชอบ
อืม อือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะต้องวางแผนนะคะเพราะว่าครูรัฐบอกว่าการเตรียมตัวจะทำให้เราเนี่ยลดความกังวลไปได้โดยปริยายนะคะถามแบบนี้เวลาก่อนเกษียณกับหลังเกษียณชีวิตเราต่างกันเยอะไหมคะทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตและเรื่องของการเงินด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับอย่างผมเนี่ยคือผมเนื่องจากผมเตรียมตัวมาดีเนาะผมทำประกันชีวิตเอาไว้ผม มีสวนยางผมมีที่ดินมีบ้านมีอะไรต่างๆนะแล้ว
ค่ะ
มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยอะไรทำนองนี้พอเราเกษียณมาแล้วถามว่าชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมผมเห็นเพื่อนๆเปลี่ยนนะแต่ของผมไม่เปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนก็คือว่าผมมาค้นพบตัวตนที่แท้จริงแล้วทำความฝันที่มันคาใจมากกว่า
อ่า อืม ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับพอเกษียณแล้วเนี่ยสิ่งที่เราโฟกัสหรือให้ความสำคัญคืออะไรกันแน่นะคะซึ่งทางด้านของครูรัตเองเนี่ยก็โฟกัสเรื่องของตัวตนแล้วก็หาความสุขของตัวเองให้เจอนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อช่วงหน้านะคะว่าแล้วคนวัยเกษียณที่พูดคุยกับครูรัตแต่ละคนเนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นประเด็นหลักที่คนวัยเกษียณอยากบอกต่อคนรุ่นหลังให้เขาได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้มีอะไรบ้างนะคะและคำแนะนำของคนที่เกษียณแล้วมีความสุขอย่างครูรัตกับเราที่ยังไม่เกษียณแต่อยากเกษียณอย่างมีความสุขจะน่าสนใจแค่ไหนสักครู่ในเงินทองต้องวางแผนค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล